สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคลิปของพี่เจษอีกแล้วนะคะ ตอนนี้พี่เจษก็อยู่ที่บ้านของพี่เจษเองค่ะ วันนี้พี่เจษก็จะมาอัดคลิปแนะนำนะคะ ครีมคอลลาเจนเข้มข้นนะคะ เป็นคอลลาเจนที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นพี่เจษจะแนะนำตัวก่อนนะคะ คือพี่เจษนี่ได้ไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นมานะคะ นี่คือพาสปอร์ตของพี่เจษค่ะ นี่ค่ะ ล่าสุดพี่เจษเพิ่งได้เดินทางไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพื่อที่จะนำเข้าวัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบมาผลิตเครื่องสำอางและอาหารเสริมนะคะ ให้คุณที่รักทุกท่านนะคะ พี่เจษก็เองก็คือเป็นนักธุรกิจนะคะ APEC นี่ค่ะ APEC Business Travel Card นะคะ ค่ะ ก็คือเป็นความร่วมมือ APEC ทั้งหมด 20 ชาติค่ะ นี่ค่ะ ก็คือเป็นวีซ่าธุรกิจของกลุ่มประเทศ APEC นะคะ สามารถเดินทางเข้าประเทศในกลุ่มสมาชิก APEC นะคะ ได้ครั้งละ 90 วัน และในแต่ละสนามบินกลุ่มประเทศ APEC ก็จะมีช่อง Diplomat นะคะ Diplomat Lane นะคะ ให้เดินนะคะ Premium Lane นะคะ อย่างที่สุวรรณภูมิของประเทศไทยก็มีค่ะ ก็คือจะเป็นการผ่าน Immigration ได้อย่างง่ายรวดเร็วนะคะ ไม่ต้องรอคิวนะคะเอาละค่ะที่เกริ่นนำก็ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ คืออยากจะให้เพื่อนๆนะคะ หรือท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ชมคลิปพี่เจษนะคะ ได้ทราบก่อนว่าพี่เจษนั้นเป็นใครมาจากไหนนะคะ ที่พี่เจษได้เดินทางไปญี่ปุ่นล่าสุดนะคะ ก็คือไปดูงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการนำเข้า วัตถุดิบนะคะของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งทุกท่านก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วนะคะ ว่าประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็นแหล่งของผลิตภัณฑ์พรีเมียมนะคะ ชั้นเลิศของโลกนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์มีคุณภาพสูงมาก พี่เจษจึงมีความต้องการนะคะ ที่จะนำเข้ามาเพื่อที่จะให้คุณลูกค้าทุกท่านได้ใช้ของดีนะคะเอาละค่ะ สินค้าใหม่ที่พี่เจษจะแนะนำวันนี้ก็คือเจ้าครีมค่ะ เป็น โลชั่นเนียนผิวนะคะ ผสมคอลลาเจนเข้มข้นนะคะ ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็คือ 1 ถุงนี้ก็คือบรรจุ 200 มิลลิลิตรนะคะ ที่พี่เจษบรรจุเป็นถุงอย่างนี้ก็เพราะว่าอะไร คือเรายังไม่ได้ติดยี่ห้อไหนเลยนะคะ คือตอนนี้บริษัทของเราบริษัทไอซ์เลนเดอร์นะคะ ของพี่เจษนะคะ ได้มีบริการใหม่ก็คือรับผลิตครีมนะคะ โลชั่นต่างๆนะคะ สินค้าเพื่อความงามนะคะ โดยใช้วัตถุดิบนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็คือจะขายเป็นซองอย่างนี้เลยค่ะ เป็นลักษณะซองนะคะ 1 ห่อนะคะ ก็จะมี 200 มิลลิลิตรนะคะ 200 ml ก็คือเพื่อนๆที่ซื้อไปนะคะ สามารถที่จะแบ่งขายได้นะคะ ก็คือจะแบ่งขาย 50 ml 100 ml นะคะ ถ้า 100 ml ก็ได้ 2 ขวดนะคะ 50 ml ก็ได้ 4 ขวดนะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะคะ และก็ลูกค้าก็สามารถนะคะ เอาไปติดเป็นยี่ห้อส่วนตัวได้เลยนะคะ ก็คือพี่เจษก็มีบริการขออย.ให้ด้วยนะคะ จดแจ้งอย.นะคะ เพื่อเป็นแบรนด์ของท่านผู้มีเกียรติที่สนใจทุกท่านเลยนะคะ ก็คือสามารถเป็นเจ้าของแบรนด์ได้ในราคา ถูกๆนะคะ ง่ายๆนะคะ เพื่อส่งเสริม SME นะคะ ตอบสนองนโยบายของทางรัฐบาลไทยนะคะ ที่กำลังจะ สนับสนุน SME ค่ะ ให้เกิดธุรกิจรายย่อยเกิดขึ้นนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์เลยนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ครีมคอลลาเจนอย่างเดียวนะคะ คือเราสามารถผลิตตามสูตรที่ท่านต้องการได้ แต่พี่เจสแนะนำเจ้าตัวครีมคอลลาเจนนะคะ เป็นตัวแรกนะคะ ก็คือทำให้ผิวนั้นขาวเนียนนะคะ ผิวใสเหมือนคนญี่ปุ่นนะคะ อย่างพี่เจสเองเนี่ยค่ะ ก็คือใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ใช้เองด้วยนะคะ ถึงจะกล้านำมาขายนะคะ ซึ่งถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะ เอาไปทดลองใช้เป็นตัวเริ่มต้นก่อนก็คือง่ายนิดเดียวค่ะ ก็พี่เจสก็ขาย 1 ซองนะคะ พร้อมกับ 1 ขวดตัวนี้นะคะ ขวดฝาปั๊มนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพื่อที่จะ ฉีกซองนะคะ เทใส่ขวดแล้วก็เก็บไว้เป็นใช้เองได้เลยก็คือเป็นตัวทดลองนะคะ เซตทดลองใช้นะคะ ก็คือเซตนี้นะคะ ราคา 400 บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือท่านเอาไปลองใช้ก่อนที่จะสั่งผลิตได้ เพื่อจะให้ทราบว่าผลิตภัณฑ์นั้นเราได้ผลดีแค่ไหนนะคะ ส่วนถ้าเกิดสมมุติท่านอยากจะขายส่งนะคะ ราคาขายส่งก็คือซื้อหลายๆถุงหลายๆห่อนะคะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ หลายๆถุงหลายๆห่อนะคะ ราคา 12 ห่อนะคะ ก็จะลดราคาเหลือห่อละ 200 บาทนะคะ ก็คือ 12 ห่อราคา 200 บาท หรือถ้าเป็นตัวแทน iSlender อยู่แล้วนะคะ ก็คือห่อละ 200 ไปเลยค่ะ ตัวแทน iSlender ทุกท่านอันนี้เป็นสิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่จะสั่งผลิตก็คือมีขั้นต่ำก็คือ50 ห่อนะคะ 50 ห่อก็จะเหลือห่อละ 150 บาทค่ะสำหรับค่าตลับนั้นเราขายต่างหากนะคะ ตลับถ้าเป็นกระปุกแบบนี้นะคะ เราก็จะขายอยู่ 60 บาทนะคะต่อ 1 กระปุก แต่ถ้าเกิดท่านอยากจะไปขายต่อนะคะ ไปทำแบรนด์เอง จะมาเลือก packing นะคะ มาเลือกที่ออฟฟิศพี่เจสได้นะคะ 50 ml 100 ml มีหมดเลยนะคะนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ขวดแก้วสวยงาม หรือว่าจะเป็นยังไงนะคะ จะให้เราบรรจุให้หรือว่าคุณจะเอาไปบรรจุเองก็ได้นะคะ สติกเกอร์เราก็มีรับทำนะคะ แต่ถ้าเกิดท่านที่จะสกรีนนะคะ ชื่อยี่ห้อลงไปที่ packing เลยก็ต้องมีจำนวนนิดนึงนะคะ 1,000 ขวดหรือ 1,000 ตลับเราก็จะสกรีนให้นะคะ ถ้าไม่ถึง 1,000 ก็รบกวนไปสติกเกอร์ หรือไม่ก็คุณไปสกรีนเองก็ได้ หรือไปบรรจุเองก็ได้นะคะ ค่าจดอย.ก็ไม่แพงค่ะ ก็คือสามารถ inbox มาคุยกับพี่เจได้นะคะ ถ้าสนใจก็เชิญโทรเข้ามาได้เลยนะคะ 094-780-3311 นะคะ 094-780-3311 หรือคลิกที่ www.i-slender.net www.islender.us นะคะ หรือที่ Facebook Fanpage ของเรานะคะ ที่ช่องค้นหาพิมพ์คำว่าศูนย์สรรพสินค้าความงามนะคะ วันนี้พี่เจต้องขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะยาวแล้วเดี๋ยวท่านผู้มีเกียรติจะเบื่อซะก่อนนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เจสนะคะ เพื่อที่จะนำสินค้าดีๆ และสาระดีๆมาฝากท่านเสมอนะคะ ขอบคุณที่แวะมาชมค่ะ วันนี้กราบสวัสดีค่ะ